เมื่อวานเนี่ย Grayscale มีการประกาศตัวสินค้าใหม่ หลายคนทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้เรามี ETF ทั้งหมด 11 ตัวถูกป่ะรวมถึง Grayscale ด้วย พูดกันมาโดยตลอดตอนขอ ETF เนี่ยออกมาแล้วก็ทำผลงานได้ดี เราเห็นภาพ BlackRock Fidelity พวกนี้เขาเก็บยอดมาโดยตลอดนะครับเพราะว่าแน่นอน BlackRock Fidelity เขาดูเป็นค่ายใหญ่นะฮะเวลาคนจะซื้อ ETF ก็ต้องไปซื้อกับเจ้าใหญ่ๆก่อนนะครับเพราะว่าซื้อกับเจ้าเล็กมันมีสิทธิ์แตกนะครับเจ้าใหญ่ดูน่าเชื่อถือก็จะไปซื้อกันงั้นไม่แปลกที่ BlackRock จะมียอดสูงสุด Fidelity ก็ยอดรองลงมา ในขณะที่ GBTC Grayscale เนี่ยก่อนหน้านี้เขาเป็น Trust มาก่อน เขาไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็น ETF เลยเหมือนค่ายอื่นๆ เป็น Trust มาก่อน แล้วก็มีนักลงทุนที่เป็นสถาบันเนี่ยอยู่ในนั้นอยู่แล้ว ทีนี้ความเป็น Trust เนี่ยการบริหาร Trust เนี่ยตัวค่าธรรมเนียมเนี่ยมันจะค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะถ้าเป็น Trust แต่พอ convert มาเป็น Product ตัวใหม่คือ ETF ทีนี้เจอโจทย์ยากครับ เพราะว่า Grayscale เนี่ยสังเกตเห็นแรงขายมันต่อเนื่องนะฮะถึงจะหลังๆขายน้อยก็ตามแต่ก็ยังมีขายอยู่ เหตุผลหนึ่งเลยนะที่ Grayscale โดนขายออกเรื่อยๆ ก็เนื่องจากค่าธรรมเนียมที่มันแพงนะ 1.5% แพงเกินนะฮะในขณะที่เมื่อวานเราเห็นไหมฟันอีกฟรีนะศูนย์จนถึงปีหน้าไปเลยนะฮะ BlackRock เองเนี่ยขนาดค่ายใหญ่ก็ยังลดราคานะครับแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย diff แบบนี้นะ diff ไอคนหนึ่ง 1.5 คนหนึ่งไม่ถึง1เนี่ย0 จุดกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยหลายๆคนก็บางคนศูนย์ซะด้วยซ้ำเนี่ย Grayscale ก็มีแต่โดนไหลออกไหลออกนี้ไปเรื่อยๆนะครับแน่นอนแหละ Grayscale จะต้องทำอะไรบางอย่างนะฮะล่าสุดครับออก Product ตัวใหม่นะที่ชื่อ Grayscale Bitcoin Mini Trust นะฮะ แล้วทำไมต้องมาออก Product ใหม่ด้วยล่ะเขาก็ถามนะ ก็วิธีแก้ง่ายๆก็ Grayscale ก็ down ลงมาสิก็คนอื่นเขาต่ำได้คุณก็แข่งลงมาดิแข่งสู้ลงมาเลยนะไปทำทำไมแพงๆนะฮะต้องมาออก Product ทำไมเนี่ยเขาอธิบายอย่างนี้นะเขาบอกว่า GBTC เนี่ย used to be a trust before นะก็เหมือนมันเป็น trust มาก่อน มันไม่ได้เปิดมาเป็น ETF เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนยังคุ้นชินกับการจ่ายค่าธรรมเนียมแบบนั้นนะพูดง่ายๆก็คือลูกค้าหลายๆคนเนี่ยยังยินยอมที่จะจ่าย 1.5 ทีนี้ไปลดให้เขามันก็กระไรอยู่ถูกป่ะงกนะว่างั้นเถอะนะถ้ามันลดลงไปมันก็เสียผลประโยชน์ถูกป่ะแต่ว่ามันก็ ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็มีบางคนที่เริ่มแคร์เรื่องไอ้ตัวผลตอบแทนตรงนี้ละไอ้ตัวค่าธรรมเนียมแบบนี้นะฮะทำไงดีล่ะนะฮะเอาเป็นว่าออก Product ใหม่ดีกว่านะครับ benefit หนึ่งเลยนะที่ Product ตัวใหม่เขาจะได้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการ waive ภาษีได้ ลดหย่อนภาษีได้ ภาษีก็รับรู้ผลกำไรได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องภาษีมากมาย ก็ save ตรงนั้น แต่ประเด็นก็คือว่าเขาไม่ได้บอกนะว่า Product ตัวใหม่ค่าธรรมเนียมจะเป็นเท่าไหร่ บอกแต่ว่ามันมีผลประโยชน์เรื่องของการลดหย่อนภาษีลง แล้วก็น่าสนใจอย่างยิ่งคุณก็จะมีแชร์นะยังลิงก์อยู่กับตัว Grayscale GBTC ตัวเก่านะครับแต่ว่า มีผลประโยชน์เรื่องของการลดหย่อนภาษี ทีนี้มันก็ต้องไปชั่งน้ำหนักแหละว่าไอ้ภาษีที่ save ไปกับค่าธรรมเนียมที่ก็ยังไม่ได้ประกาศออกมาว่าจะเท่าไหร่เนี่ยมันบวกลบหลงจงแล้วเนี่ยมันคุ้มกว่าการไปลง BlackRock เลยไหมอะไรแบบเนี้ยนะครับ อันนี้น่าสนใจยิ่งไอ้ VanEck ล่าสุดเนี่ยฟรีด้วยเนี่ยอันนี้โอ้โหโคตรโหดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นท่าใหม่ แต่ว่าท่าใหม่ท่านี้เนี่ยมันยังต้องได้รับการรับรองจากกลตก่อนนะกลตจะต้องเซ็นก่อน ถ้ากลตยังไม่เซ็นยังไม่ approve ก็ยังขายไม่ได้นะจ๊ะ แต่ว่าถ้าเซ็นออกมาก็เป็น innovation แล้วกัน แล้วเมื่อกี้ผู้สื่อข่าวเขาพูดแล้วนะ บอกว่ามันจะเป็นการเพิ่ม product นะ ตอนนี้มี 11 ตัวที่เป็นตัว ETF เนี่ยก็จะเพิ่มเป็น 12 ตัวหลังจากนี้ ใครสนใจก็ไปอ่านตามนี้ได้เลยนะ คอนเทนต์พวกนี้ไม่ได้ห้ามนะ คุณก็search หัวข้อตามนี้ใน Google คุณก็เจอแล้วนะข่าวพวกนี้ไม่ได้ข่าวที่แบบปิดบังอะไรมากมายนะ ไม่มีปิดบังหรอก มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี้เอง แล้วก็เอามาอัปเดตให้ทุกคนฟังแล้วกัน